ตอนนี้มาดูวิธีการทำฟันนะครับทำฟัน อันนี้คุณก็ต้อง drawing ก่อนนะครับ drawing ก่อน อาจจะใช้ ด้ามพู่กันนี่ก็ได้นะครับ drawing ก่อน ฟันบน นะครับฟันบน ลักษณะของฟันนะครับแต่ละซี่คุณ drawing ไว้ก่อนมีกี่ซี่ นะครับ ฟันหน้านะครับฟันด้านข้างเขี้ยวนะครับแล้วก็ฟันกราม นะครับ ฟันด้านหน้าจะมีลักษณะแบนนะครับ พอเรา drawing ได้แล้วนะครับ เอาแค่เป็นรอยก็พอนะครับเติมเนื้อนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ ดูนะฮะดูให้ดี ฟันหน้าจะเป็นแบนอยู่แล้วนะฮะฟันหน้าจะเป็นแบน ความสูงต่ำของฟันแต่ละซีกไม่เท่ากันนะครับ เอามือกดนิดนึงนะฮะ ให้ยุบลงไป ขึ้นโครงดินไว้ก่อนนะครับขึ้นโครงดินไว้ก่อนแล้วตอนนี้ใช้พู่กันขนาดเล็ก นะครับ เสาะร่องนะฮะกดลงไปตรงร่องระหว่างฟันนะครับ กด แต่งตรงรากฟัน นะครับตรงรากฟันจะต้องออกกลมนิดนึง ออกมนๆนิดนึงนะครับ แต่งตรงรากฟันนะครับให้มีลักษณะเป็นเหมือนกับสามเหลี่ยมขึ้นไปนี่ นะครับ หาไม้นะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นหรือมีก็ได้นะครับ ไม้ จิ้มลงไป แบ่งไว้ก่อนนะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียส เราขึ้นโครงเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาพอกมาแต่งออกนะ ฟันจะไม่ได้บานออกข้างนอกนะครับ จะต้องงุ้มลงด้วยนะครับ และตอนนี้ก็ปั้นดินน้ำมันเป็นเส้น ปั้นดินเป็นเส้นโทษที นะครับ แล้วก็วาง แนวเหงือกนะครับ แนวเหงือก ฟันบนมี 16 ซี่นะครับ ฟันล่างก็ นะครับ ฟันล่างก็จะมี 16 ถึง 18 ซี่นะครับ เสร็จแล้วเราควรจะรอให้แห้งก่อน ไม่ต้องไปรีบทำฟันล่างก่อนนะครับ รอให้ฟันบนแห้งก่อน แล้วก็ค่อยต่อฟันล่าง จะดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ฟันบนที่เราทำอ่ะ เดี๋ยวมือเราจะไปโดนแล้วจะเสียหายได้นะครับ ใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ช้าๆดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวมาดูบริเวณฟันต่อนะครับ อันนี้แห้งละนะครับ แห้งละ ฟันที่เราพอกเมื่อกี้แห้งละ ตอนนี้นะครับ จะแต่งให้มันมีความเป็น realistic มากขึ้นนะครับ ตรงเหงือกนะครับ ช่วงบริเวณเหงือกตรงนี้ปากบนตรงนี้นะฮะ นักศึกษาต้องปั้นเนื้อดินเป็นเส้นนะครับ เพิ่มนะครับ เพิ่ม ร่องหรือว่าสัน ตรงนี้นิดนึงนะฮะ ค่อยๆลูบไป มันคล้ายๆสันของรากฟันนะครับ ตรงนี้จะต้องเป็นเนินนิดนึงนะครับ เป็นเนินนิดนึง รับเข้ากับฟันนะครับ ความใหญ่ไม่เท่ากันนะฮะ ความใหญ่ไม่เท่ากัน บางอันเล็กอย่างอันนี้ฮะ เล็กนะครับ ตรงเหงือกนะครับ เน้นตรงเหงือก คล้ายๆกับร่องรากฟันนะครับ อันนี้จะเป็นร่องนะ ไม่ได้มีทุกซี่นะครับ จะมีแค่เฉพาะช่วงบริเวณฟันหน้าประมาณสัก 3-4 ซี่แรกนั่นเองนะครับ ที่มี ฟันดินเป็นเส้นแล้วก็พอกไป เลือกไม้ปั้นกันเลือกภูกันขนาดเล็กนะครับในการเกลี่ย แค่นี้เองนะครับที่เห็นประมาณสัก4ซี่ ก็จะมีซี่ที่3นี่แหละจะใหญ่สุดนะครับ เพราะนั้นก็ลองลงมานะครับคล้ายๆคลื่นลูกระนาดนะครับ ตรงสันเหงือกนะครับ เติมนิดนึงไม่มีไม่ได้นะครับไม่มีจะดูแปลกๆเลย นะครับเสร็จแล้วก็มาเป็นฟัน นะครับ ฟันหน้านะครับฟันหน้าจะแบนนิดนึงนักศึกษาปั้นดินญี่ปุ่นแบนๆซีกหน้าจะใหญ่สุดละนะครับ เสร็จแล้วก็เกลี่ยเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมคือเกลี่ยขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยม เกลี่ยขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นรากฟันข้างบนเป็นรากฟันและลงมาเป็น เนื้อฟัน ฟันน่าจะเป็นแบบ เกลี่ยขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะฮะ และตรงกลางแบนๆ เฉพาะฟันหน้านะครับให้ทำแบบนี้ ฟันล่าง ฟันล่างจะรับเข้ากับฟันบนอยู่แล้วแต่ว่าฟันล่างซีกของฟันล่าง จะเล็กกว่าฟันบนนะครับ จะเล็กกว่า ขึ้นโค้งไว้ก่อนเหมือนเดิมเหมือนที่ทำกับข้างบนนะครับ ขึ้นเป็นโค้งไว้ก่อน จะแทงลงมาอย่างนี้นะฮะ เกลี่ยเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม การ ปั้นดินญี่ปุ่นเป็นเส้นนะครับ เหงือกนะครับ ทับลงไปเลยนะครับ เกลี่ย สำหรับแบบนี้นี่ฟันบน อยู่สูงกว่าฟันล่างนะครับ เหมือนคนฟันเหยินนิดๆเหมือนคนฟันเหยินนิดๆ แล้วรอแห้งแล้วเดี๋ยวมาจัดการให้เรียบร้อยอีกที <coughs> ตอนนี้เราจะมาดู ส่วนด้านหลังกันนะครับ ส่วนด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นลักษณะ ของกระดูก กะโหลกนะครับ เป็นกะโหลกด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นกะโหลกสองซีกประกบกันอย่างนี้นะฮะ ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์กันระหว่างกะโหลกหน้าผากที่อยู่ด้านหน้านะครับ กะโหลกด้านบนสองซีกประกบ นะครับ แล้วก็ กะโหลกท้ายทอย นะครับ อยู่ด้านหลังอีกทีประกบอีกที จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ 3ส่วน กะโหลกด้านบน 1 2 แล้วก็กะโหลก ท้ายทอย นะครับ ในช่วงด้านหลังนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักศึกษาดรออิ่งก่อน ครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่ง ลงมาประมาณนี้นะครับ ลงมาประมาณนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นกะโหลกท้ายทอย กะโหลกท้ายทอยก็จะวิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ วิ่งมาแบบนี้ นะครับ วิ่งมาจับตรงนี้นะครับ นะครับ กะโหลกด้านบน กะโหลกท้ายทอย นะครับ ถ้าเรามองจากด้านบน นะครับ กะโหลกจะมีลักษณะอูม เห็นไหมฮะ นะครับ ดูให้ดี นะครับ โค้งนะฮะโค้ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนื้อจะเยอะและตรงกลางยุบเห็นไหมฮะตรงกลางยุบ ตรงกลางยุบ ตรงกลางยุบ จะมาอูมตรงด้านข้างนะครับด้านข้างแล้วก็ผายออกนะครับผายออกแบบนี้ เรามองแบบนี้ก็คล้ายๆรูปหัวใจนะครับคล้ายรูปหัวใจ จุ่มน้ำนะครับอันนี้เราต้องใช้เนื้อดินในปริมาณที่ค่อนข้างมาก นะครับนวดดินให้ดีนะครับ เสร็จแล้วต่อครับ ตรงกลางยุบนะครับ อาจารย์จะขออนุญาตทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ กะโหลก ส่วนบนนะครับ อูมนะครับอูม ใช้เนื้อดินค่อนข้างเยอะนะครับนักศึกษา ตรงนี้อาจจะเปลืองเนื้อดินเยอะหน่อยนะครับเปลืองเนื้อดินเยอะหน่อย อย่างที่เคยสอนไปนะถ้าเนื้อดินเยอะๆใช้หัวแม่โป้งกดอย่างเดียวเลยนะครับ ตรงกลางยุบนะครับตรงกลางยุบ พอเราพอกได้ที่แล้วนักศึกษาต้องดู ด้านบนด้วย นะครับว่ามันออกมาเป็นทรงหัวใจหรือยัง มันโค้งเป็นทรงหัวใจหรือยังทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงกลางต้องยุบเห็นไหมฮะตรงกลางต้องยุบเห็นไหมฮะ แล้วโค้งออกมาเป็นรูปหัวใจแล้วหรือยัง นะฮะในระหว่างที่เราทำเนื้อเราก็ต้องดูด้านบนด้วยดูเส้นดรออิ่งด้านบนด้วยนะครับ เกลี่ยเนื้อกะโหลก นะครับให้มาสัมพันธ์กับ ช่วงขมับนะฮะช่วงกะโหลกขมับแล้วก็ช่วงกะโหลกหน้าผากนะครับ ต่อครับ ขออนุญาตทำแค่ฝั่งเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ กะโหลกท้ายทอยกะโหลกท้ายทอยเหมือนกันโค้งนะครับโค้งรับ ตรงกลางยุบนิดนึงนะครับ ตรงขอบนะฮะระหว่างรอยต่อระหว่างกระดูกกับกระดูก ยุบลงไปนิดนึง กระโหลกท้ายทอยนะครับ คือเวลามองจากด้านข้างเราก็จะเห็นไอ้ส่วนกะโหลกท้ายทอยเนี่ยอูมออกมานะครับ นะฮะจะอูมออกมานะครับอูมออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับเหมือนเป็นเขี้ยวออกมาเป็นกระดูกที่มันเป็นปุ่มแหลมออกมานะครับ เดี๋ยวพวกรอยต่อเดี๋ยวเรามาเก็บให้เนียบอีกทีหนึ่ง นะครับตอนนี้เก็บแบบเป็นภาพรวมก่อนนะครับ เก็บวอลลุ่มแบบภาพรวมก่อนเดี๋ยวในส่วนในรายละเอียดอาจารย์จะมาสอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระโหลกด้านบนนะครับกระโหลกด้านบนทั้งสองฝั่งอูม นะครับกระโหลกท้ายทอยนะครับคุมอูมนะครับมองจากด้านข้างนะฮะจะเห็นลักษณะของกระดูกท้ายทอยที่อูมออกมา กระโหลกด้านบนนะครับกระโหลกด้านบน ที่มองจากข้างบนแล้วจะต้องมีลักษณะเป็นรูปโค้งรูปหัวใจนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ นะครับประมาณนี้